วิธีการทำรูปภาพหน้าปก Facebook สวยๆด้วย แคนวา เข้าไปที่ Play Store ค่ะ ในกรณีที่ใครยังไม่ได้โหลดมาใช้นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า แคนวา พอได้แล้วเราก็กดเลือกค่ะ หน้าตา แคนวา เป็นแบบนี้ ถ้าใครโหลดมาใช้แล้วก็จะกดเปิด ถ้าใครยังไม่โหลดก็กดดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่ แคนวา นะคะ มีรูปแบบให้เล่นเยอะนะ เทมเพลตก็เยอะ แต่วันนี้ครูจะเลือกอันนี้ค่ะ เครื่องหมายบวกเพื่อที่เราจะไปเลือกรูปแบบของงานที่เราจะทำ ก็คือเราจะทำรูปภาพหน้าปกของ Facebook หรือที่เรียกว่า cover page แล้วเราก็จะเลือกเทมเพลตสำเร็จค่ะ ง่ายต่อการทำค่ะ ไม่ต้องมาคิดเองให้มันยุ่งยาก เพราะเทมเพลตสำเร็จมีให้ใช้ฟรีๆก็เยอะ แล้วก็มีแต่สวยๆด้วยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เราอัปโหลดรูปภาพแทนที่ได้เลย ถ้าเป็นแบบนี้เราจะใช้เราต้องไดคัตรูปภาพก่อน มีรูปแบบให้เราเลือกเยอะนะคะ เราก็เลือกดูให้เหมาะสมหรือเข้ากับจุดประสงค์ของหรือวัตถุประสงค์ของช่องของเรา หรือแล้วแต่เราจะชอบ อ่ะ search หาเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลย ถ้าเป็นรูปมงกุฎหรือคำว่าโปรเราจะเสียตังค์ เราเลือกใช้อันไหนที่ไม่มีมงกุฎหรือโปรค่ะ ใช้แบบฟรีๆได้เลยนะคะ อ่า วันนี้จะยกตัวอย่างเอาอันนี้ก็แล้วกันนะคะ เอาแบบง่ายๆ กดเข้าไปที่งานนี้ค่ะ เพราะเราจะทำรูปแบบปกอันนี้ สิ่งแรกที่เราจะแก้ไขก็คือการที่เรามาดูที่ตัวอักษรก่อน อันนี้ตัวรูปแบบตัวอักษรหรือฟอนต์นะเขาให้มาเรียบร้อยแล้วเราเอาแพทเทิร์นนี้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องไป search หา เรากดเข้าไปตรงนี้ เพราะว่ารูปแบบตัวอักษรมาเป็นกลุ่ม เราจะลบออกบ้างก็ได้ เราจะทำงานกับเราจะทำกับงานไหน เราก็กดให้เป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถกดเลือกถังขยะ เลือก Copy หรือเลือกแก้ไขได้เลย กดแก้ไขตรงนี้ เพื่อที่เราจะพิมพ์คำอธิบาย เกี่ยวกับปกเพจของเรานั่นเอง ยกตัวอย่างการสร้างแรงบันดาลใจ พอได้แล้วเราก็สามารถขยับเปลี่ยนรูปแบบจัดวางตำแหน่ง หรือจะเลือกขนาดฟอนต์ก็กดไปตรงนี้ แล้วก็เอามือเรานี่แหละขยับเอาค่ะ จะเอาขนาดเท่าไหร่ ให้เขาอยู่ในบรรทัดเดียวกันก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะ คัดลอกรูปแบบ ตัวอักษรนี้อีกอันหนึ่ง เพื่อที่เราจะพิมพ์คำอธิบายเพิ่มอีกหนึ่งประโยคหรือหนึ่งบรรทัด ทำไมเราไม่พิมพ์บรรทัดเดียวกัน เราจะเปลี่ยนสียาก เราทำแบบนี้เราจะขยับ จัดวางตำแหน่งง่ายขึ้น แล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่ค่ะ เอาว่าไลฟ์สไตล์นะคะ อ่าพอได้แล้ว จัดวางอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ได้ ตรงนี้นะคะ ถ้าจะเปลี่ยนนะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็เอาแบบนี้ก็ได้ ทีนี้มาเปลี่ยนสีตรงนี้ จะเปลี่ยนแค่คำว่าไลฟ์สไตล์นะคะ อ่าเลือกเป็นสีน้ำเงิน การเลือกสีก็ควรจะมีแค่อ่าอย่าให้โดดจากกันเยอะ ควรจะอยู่ในโทนสีเดียวกัน ควรจะมีแค่สามสีพอค่ะ อย่าเยอะกว่านั้น มันจะดูไม่เป็นมืออาชีพ ถ้าจะเปลี่ยนทั้งหมดก็เลือกเปลี่ยนทั้งหมด แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็เอาแค่คำว่าไลฟ์สไตล์ก็เป็นสีน้ำเงิน ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบเพิ่มเติม เผื่อเราจะใส่ลูกเล่นเข้าไปอีก กดเข้าไปตรงนี้ จะมีกราฟิกให้เราเลือกใช้อีกเยอะแยะไปหมดค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ในงานของเรา ให้มันเหมาะสมและก็ดูสวยงามและก็ดูเป็นมืออาชีพ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะคะครูทำให้ดูเฉยๆนะ อยากได้ชิ้นงานไหนก็กดเข้าไปที่ชิ้นงานนั้น แล้วงานนั้นก็จะเข้าเราวิ่งไปที่อ่ะ งานที่เราทำเดี๋ยวครูเลือกอันนี้นะคะ สีส้มๆปึ๊กเข้าไปก็จะกระโดดมาที่นี่ อ่าสามารถหมุนปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ได้ เลยอ่ะวางแบบนี้ การใส่รูปกับตัวอักษรควรอยู่ตรงกลางค่ะเพราะเวลาเราอัปโหลดเข้าไปอ่ะเราจะอ่า จะได้เห็นรูปตัวอักษรและก็รูปภาพชัดเจน อ่าเรียบร้อยเราทีนี้เราก็จะมาแทนที่รูปภาพ เราจะแทนที่รูปภาพเรากดให้เป็นอ่าวงกรอบสีม่วงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าแทนที่ เลือกคำว่าแทนที่เสร็จแล้วระบบก็จะพามาตรงนี้ค่ะอัปโหลด พามาที่แกลเลอรี่หรือคลังรูปภาพเรานั่นเองค่ะเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะ เอาไปใส่แทนที่ได้เลยค่ะ อาการเตรียมรูปภาพก็สำคัญนะคะเอาให้สวยแล้วก็หน้าเราก็ชัด เลือกแล้วก็รูปภาพก็จะมาที่นี่ตรงนี้ นี่เราก็สามารถปรับวางตำแหน่งได้อีก อ่า ดึงขึ้นหน่อยเนาะ อ่า ให้เห็นแบบนี้ ใช้นิ้วมือเราทั้งหมดเลยค่ะ เวลาเราจะทำอะไรก็ใช้นิ้วมือของเรานี่แหละ ปรับขยายย่อส่วนได้เลย แบบนี้ อ่ะ มันเอียง ถ้าเอียงก็ปรับองศาได้ หมุนตรงสีม่วงๆนี้ อ่า เห็นไหม อ่า สวยยัง อ่า ปรับแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนึง ขยับก็ได้อีก อะไรอีก แต่แนะนำให้อยู่แถวกลางนี่แหละค่ะ เวลาเราอัปโหลดเราจะได้เห็นทั้งรูปภาพและก็ตัวอักษร พอได้แล้วก็เรียบร้อยตามที่เราต้องการแล้ว ไม่ได้มีอะไรขยับปรับละ พอใจละ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดหรือบันทึกงานนี้ งานนี้ก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่หรือคลังรูปภาพเราค่ะ สามารถเอาไปใช้ได้เลย มาดูวิธีการอัปโหลดรูปภาพหน้าปกค่ะ เข้าไปที่ช่องของเราแล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ กล้องถ่ายรูปแล้วก็เลือกอัปโหลดรูปภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพหน้าปกที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ อันนี้ครูทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ขออนุญาตยกตัวอย่างอันนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็จะได้รูปภาพปกแบบนี้ ทุกคนดูตรงนี้นะคะ รูปภาพจะอยู่ อ่า ริมเกินไปเนาะ ตกขอบเกินไป อ่ะ จริงๆแล้วเราควรให้อยู่ในขอบ อ่า สีแดงแบบนี้ จัดวางตำแหน่งใหม่นะคะ ถ้าใครจะทำเนาะ นี่ได้แล้วเราก็กดบันทึก ก็เรียบร้อยได้รูปภาพหน้าปกสวยๆ ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ